สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นการคลิปแสดงผลการบ้านที่ สิบสาม เป็นการทำเครื่องคิดเลขโดยด้วยภาษา Assembly โดยผ่านแสดงผลผ่าน แอล ซี ดี ไอ สแควร์ C นะครับผม แล้วก็ใช้ Input จากตัวปุ่ม สี่คูณสี่ นะครับ โดยผมจะทดลองเรียกง่ายๆคือหนึ่งบวกสองได้นะครับ หนึ่ง ตรงนี้ หนึ่ง แล้วก็บวกกับปุ่มนี้ แถวที่ ศูนย์ หนึ่ง สอง แถวที่สอง หลักที่สามนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ นี่บวก หนึ่งบวกสองนะครับ สอง แล้วก็กดเท่ากับ เท่ากับสาม อ่า หรือว่าจะเป็น อ่า เคลียร์ก่อน เคลียร์ เก้า บวก ห้า เท่ากับสิบสี่ โอเค หรือจะเป็นคูณกันนะครับ เป็น เจ็ด อันนี้คูณ เจ็ดคูณ เจ็ดคูณหก เท่ากับสี่สิบสอง หรือว่าจะเป็น เอ่อ เก้า เก้า คูณ สอง นะครับ เท่ากับสิบแปด อ่า หรือว่าจะเป็นหารก็ได้จะเป็น เก้า เก้า หาร ห้า เท่ากับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ อ่า เป็นตัวเลขทศนิยมก็ได้ เป็น float ก็ได้นะครับผม หรือจะเป็น เอ่อ สี่ อันนี้หาร เก้าสิบแปด เท่ากับ ศูนย์ศูนย์สี่ อ่า ต่อไปเราก็จะเป็นเลขยกกำลังนะครับผม เลขยกกำลังเราเนี่ยก็จะเป็น สมมตินะผมให้เลขเป็น ห้า ถ้าจะกดยกกำลังเนี่ย ผมเซตได้ว่าเราต้องกดปุ่ม C กับปุ่มหารพร้อมกันสองตัว ก็คืออย่างนี้ กดปุ๊บ นี่ครับ ยกเลขห้ายกกำลัง อยากยกกำลังอะไร ถ้าเป็นห้ายกกำลัง กำลังสองก็ได้ครับสองตรงนี้กำลังสองเนี่ยห้ายกกำลังสองจะเท่ากับ ยี่สิบห้า แล้วก็เนี่ยต่อไปจะเป็นอ่าคอสก็ได้ครับคอส สมมติอยากหาคอส คอสหกสิบ ก็ต้องกดเลขเจ็ดกับเลขเก้าพร้อมกันที่ที่ผมเซตไว้นะครับเจ็ดกับเก้า จึ๊บอ่าคอสได้ศูนย์จุดห้าอ่า หรือว่าแทนแทนก็กดเจ็ดบวก เจ็ดแล้วก็สัญลักษณ์บวกพร้อมกันสองตัว ตรงนี้ จึ๊บ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมต้องเซตให้เป็นแบบสมมติผมจะหาหกสิบ แทนหกสิบก็กดตรงนี้กับบวกพร้อมกัน นี่ได้หนึ่งจุดเจ็ดสามครับผม ครับผมประมาณนี้ครับผมผมครับ ต่อไปนะครับผมเราจะลองไปเป็นแบบคำสั่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเลขยกกำลังนะครับสมมติจะเป็นห้าอย่างนี้ยกกำลังผมต้องกดเนี่ยครับปุ่มปุ่มปุ่ม C กับปุ่มหารพร้อมกันสองตัวก็จะเป็นอย่างนี้ กดพร้อมกัน นี่ครับห้า กำลังสองก็ได้อ่ะเท่ากับยี่สิบห้าโอเค หรือว่าคำสั่งต่อไปก็จะเป็น square root ครับ มันก็จะผมจะหาสมมติผมจะหา square root สอง ก็ สอง แล้วกด square root เนี่ยผมเสร็จแค่ว่าต้องกดตัว C กับตัวคูณพร้อมกัน สองตัวอย่างนี้ กดพร้อมกัน จึ๊บ เนี่ยครับ square ก็ได้หนึ่ง ก็ได้หนึ่งจุด หนึ่งสี่มาเลย ต่อไป ก็จะเป็น sin ครับ สมมติผมอยากหา sin sin เนี่ย sin หกสิบเอ็ดอ่า sin หกสิบก็ได้ ผมต้องกดเลขเจ็ดกับเลขแปดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สองปุ่มพร้อมกันตรงนี้ นี่ นี่ ไซน์หกสิบ ศูนย์จุดแปดเจ็ด